สิพามาเบิ่งเมนูกับข้าวแลงนี้ กับข้าวมีสองอย่าง กินกับคุณธินากรสองคนเฮ็ดคนละอย่าง เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อันนี้ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ อันนี้ข้าพเจ้าเป็นคนเฮ็ดเอง ออกไปทางเค็มนิดนึง เส้นก็แข็ง อันนี้เมนูอัน
หมูดำโคโรบุตะ
<laughs> อันอิหยังก่อนเจ้าของมาสิเฮ็ดหยังก่อนเฮือที่แรก
หมูผัดตะไคร้
เออ คุณธินากรสิเฮ็ดหมูผัดตะไคร้
มันซีอิ๊วโรเซียมันก็เป็นหมูผัดตะไคร้อ่ะนะ
บาดที่นี่ เบิ่งค่ะมันดำดำเพิ่นใส่ซีอิ๊วหลายบัดที่นี่ เค็มและเค็ม แต่ว่ารสชาติของเพิ่นก็
หืม บ่เข้มเลย
ฮะ ก็ออกเค็มอยู่นิดนึงแต่ก็บ่เค็มเท่าอันที่เขาเฮ็ดดอก สรุปเมนูมื้อนี้บ่ค่อยประสบความสำเร็จ อันเพิ่นเทอั่นเจ้าของเทซีอิ๊วรึซอสก่อ
ซีอิ๊วดำสิบ่ออกบ่ดี
เทซีอิ๊ว ซิดส่ำใดก็บ่พอดำพอดี ซิดคักหลายฝาโหลออก จวกลง ดำเลยบัดทีนี้ โอ้ แต่ว่ารสชาติของเพิ่นก็โอเคอยู่ดอก อันผัดเส้นขาน้อยนี่ติ เค็ม